ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรมหอมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง
ในช่วงเวลากว่า 60 ปี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร และบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในทุกภูมิภาคของประเทศ ไม่ทรงย่อท้อต่อความยากลำบาก ทรงใช้เวลาทรงงานอย่างยาวนาน บางครั้งจนค่ำมืด ทรงใส่พระราชฤทัย ในการพระราชทานความช่วยเหลือบรรเทาปัญหาเฉพาะหน้า ด้านสุขภาพอนามัย
ยังแข็งแรงยังเดินได้ไหมจ๊ะ
ตลอดจนการช่วยเหลือในระยะยาว ด้วยโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมาย อันมีเป้าหมายหลักกล่าวคือ การพัฒนาคุณภาพชีวิตและการศึกษา การพัฒนาอาชีพ จนถึงการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสอน แนะนำข้าพเจ้ามาโดยตลอดถึงความสำคัญของป่าไม้ว่าป่าไม้ของไทยมีความสำคัญหลายประการคือเป็นต้นน้ำลำธารของแม่น้ำทุกสายในประเทศ และช่วยดูดซับน้ำไว้ในรากและใต้ดินกลายเป็นน้ำใต้ดินให้เราใช้ก็ขอให้พวกเรานี่ช่วยกันดูแลรักษาป่าไม้
ทรงฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าเพื่อรักษาต้นน้ำลำธารและแหล่งกำเนิดวัฏจักรชีวิต ป่าชายเลนเพื่อรักษาแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำต่างๆ ทรงส่งเสริมให้เกิดความเพิ่มพูนของทรัพยากรอาหารในแม่น้ำและท้องทะเล ด้านพัฒนาอาชีพ ทรงมุ่งเน้นการสร้างแหล่งอาหารปลอดสารพิษ พร้อมไปกับการสร้างอาชีพ ด้วยโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง และโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ นอกจากนี้ ทรงสร้างอาชีพเสริมรายได้ ด้วยการทรงสนับสนุนงานหัตถศิลป์ตามภูมิปัญญาท้องถิ่น ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ ผลงานช่างฝีมือศิลปาชีพที่ทรงสร้างนั้น กระตุ้นเตือนให้คนไทยเกิดความภาคภูมิใจ ในความเป็นชาติและเป็นคนไทย เหนืออื่นใดทรงรักคนไทยและแผ่นดินไทย ทรงมุ่งหวังให้ชาวไทยทุกคน ได้ร่วมใจกันธำรงรักษาผืนแผ่นดินนี้ไว้
ขอให้ประชาชนชาวไทยมีความรักใคร่ปรองดองกัน จับมือกันเดินไปสู่ความเจริญก้าวหน้า แต่ก็ไม่ละเลยที่จะช่วยกันทนุถนอมแผ่นดินไทยให้คงอยู่ด้วยความเขียวชอุ่มอุดมสมบูรณ์